ตายแล้วไม่รู้จักกามิน นี่ดูกามินจนตี 3ทุกวันเลยนะกามินเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก วันนี้กามินกลับเกาหลีเมื่อกี้โทรมาแล้วบอกว่าบอสณวัฒน์กากาอายโยเซโยกามิน go to school so นะฮายก็บอกว่าโอเคโอเค see you so ให้감사합니다 บอกแล้ว ถ้าไม่รีบสั่งจะส่งไปให้กามินที่เกาหลีหมดเลยนะ เดี๋ยวจะส่งน้ำพริกไปให้กามิน
เอ้านึกว่าส่งมาให้หนู
ตอนนี้กามินมาก่อน
จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ชมทางด้านของคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลเจ้าของเวที Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ทนกระแสของติ๊กต็อกเกอร์สาวกามิน คู่จิ้นของหนุ่มแน็กชาลีไม่ไหว จนต้องเอ่ยปากถามว่าเธอคนนี้เป็นใคร และทำไมถึงได้ดังขนาดนี้ อีกทั้งพอรู้จักแล้ว คุณณวัฒน์ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ถูกตกแล้วก็คอยเข้าไปดูไลฟ์ของสาวกามิน ทั้งยังบอกอีกว่าอยากให้นางงามปีนี้เป็นแบบกามินค่ะ
ทำไมกามินเขาดังมากอ่ะ
กามินดาวติ๊กต็อกนี่หรอ
ดังมาก
สาวเกาหลี
กามินแห่ต้อนรับกามินสนามบินแตก
แตกทุกที่ไม่ใช่เฉพาะข้างในข้างนอกเต็มไปหมดเกลื่อนไปหมดเลยแต่ทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องเป็นคู่แข่งกามินเราจะเป็นกาโม่ เวลาผมไปช่วยมาส่งผมหน่อยได้ไหมทำภาพได้ไหมเป็นแฟนชาลีอ่ะแน็กชาลีเหรอ
คู่จิ้นแน็กชาลี
ทุก แน็กชาลีคือคนไทยเหรอ
แน็กชาลีคนไทยครับ
โอ้น่ารักนะ
ไอ้แน็กอะนะ
แน็กครับ
และไอ้แน็ก
แฟนฉัน
จริงเหรอ
ครับ
มันจริงๆเหรอทำยังไงก็ได้ให้เป็นกามินไปปีนี้ เดี๋ยวคืนนี้ดูกามินอีกดีกว่าตี 3
ซึ่งทางด้านของสาวกามินนะคะนั่นก็คือติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีใต้นั่นเองที่เธอค่ะต้องการที่จะหาเงินไปเรียนต่อปริญญาโท จึงได้ไลฟ์นะคะวันละหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียว เพื่อที่จะรอนะคะให้คนส่งของขวัญให้ โดยในช่วงแรกนะคะยังมีผู้ติดตามไม่มากนักค่ะ ประมาณหลักหมื่นเท่านั้นเองคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็คือการเต้นพาไปกินอาหารอร่อยๆหรือว่าท่องเที่ยว ซึ่งแน่นอนนะคะว่าด้วยยอดผู้ติดตามในจำนวนเท่านั้น จึงทำให้สาวกามินมียอดคนดูแล้วก็ยอดส่งของขวัญไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งต่อมาทางด้านของหนุ่มแน็กชาลีก็ได้บังเอิญไปเจอไลฟ์ของเธอ แล้วก็เข้าไปดูเพราะว่านอนไม่หลับ จนวันหนึ่งหนุ่มแน็กนะคะได้นำเรื่องราวของสาวกามินมาเล่าให้แฟนคลับตัวเองฟังนะคะว่าตัวเองเนี่ยแอบดูผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นเดือนแล้ว แล้วก็ได้ชวนทุกคนนะคะให้ไปให้กำลังใจค่ะ จนปัจจุบันกามินมีผู้ติดตามหลักแสนคนเลยทีเดียว แล้วก็ยังได้ไลฟ์ร่วมกันกับหนุ่มแน็กด้วย และตอนนี้ก็ได้กลายเป็นคู่จิ้นออนไลน์กันเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดในโลกออนไลน์นะคะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะได้ลงคลิปไลฟ์ของคุณณวัฒน์นะคะที่กำลังขายของและพูดคุยกับสาวชาล็อตโดยช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะมีการพูดถึงสาวกามินด้วยแถมยังมีการขิงเล็กๆนะคะว่าไม่รู้จักกามินได้ยังไงงานนี้ทำเอาแฟนๆแซวหนักนะคะว่าบอสณวัฒน์นั้นกลายเป็นแฟนตัวยงของสาวกามินไปแล้วละค่ะโดยบอสณวัฒน์นะคะได้พูดในไลฟ์กับแฟนๆว่าเมื่อคืนดูกามินกินอาหารกล่องที่คนส่งมาให้บอกว่าดูกามินนะคะยันตี 3ทุกวันเลยทั้งยังแซวสาวชาล็อตนะคะว่าตายแล้วไม่รู้จักกามินวันนี้กามินกลับเกาหลีแถมยังเล่าขำๆว่าเมื่อกี้ได้คุยกับสาวกามินนะคะแล้วก็บอกกามินด้วยว่าเจอกันใหม่งานนี้นะคะทำเอาทางด้านของสาวชาล็อตถึงกับขำกันเลยทีเดียวทั้งยังบอกกับแฟนๆอีกนะคะว่าให้รีบกดสั่งน้ำพริกค่ะถ้าไม่รีบนะคะจะส่งไปให้กามินทั้งหมดเลยด้านสาวชาล็อตถึงกับร้องอ้าวนะคะนึกว่าจะส่งให้หนูก่อนที่บอสณวัฒน์จะตอบกลับไปว่า ตอนนี้กามินมาก่อน
ตายแล้วไม่รู้จักกามิน นี่ดูกามินจนตี 3ทุกวันเลยนะกามินเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกทุกคนไปกดตะกร้าหมายเลข 1ว้ายตายแล้วไม่รู้จักกามิน ไม่รู้จักกามิน วันนี้กามินกลับเกาหลีเมื่อกี้โทรมาแล้วบอกว่าบอสณวัฒน์กา 안녕하세요กามิน go to school so นะ เราบอกว่าโอเคโอเค see you so ให้감사합니다 บอกแล้ว
คนฟังไม่ออก
ถ้าไม่รีบสั่งจะส่งไปให้กามินที่เกาหลีหมดเลยนะ เดี๋ยวจะส่งน้ำพริกไปให้กามิน
เอ้านึกว่าส่งมาให้หนู
ตอนนี้กามินมาก่อนตอนนี้กามินมาแล้วกามินมาแรง <laughs> กามินมาแรงตอนนี้ กามินกลับวันนี้ไฟ 5 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวไลฟ์แป๊บเดียวเดี๋ยวต้องขับรถไปสนามบินก่อนเอาน้ำพริกปลาสลิดไปให้กามินแป๊บหนึ่ง เร็วๆทุกคนรีบกดนะครับที่เหลือจะให้กามินนะครับใครอยากได้เชิญเลยนะฮะก็โทรมาทุกครั้งเลยอ่ะ บอสณวัฒน์ 1 million โอเค
ท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเพราะความน่ารักของสาวกามินเลยนะคะที่ทำเอาคนที่เห็นเนี่ยต้านทานกันไม่ไหวล่าสุดค่ะบอสณวัฒน์แห่งเวทีมิสแกรนด์นะคะก็โดนตกจนหลงไม่ไหวเป็นที่เรียบร้อยตามดูไลฟ์ถึงตี 3ทุกวันกันเลยทีเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ